สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ <coughs> เจอกันคลิปนี้พี่น้องวันที่เจ็ดครับผม วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มา เช็ครากชวนชมหน่อยพี่น้องนะครับหลังที่หลังจากที่ทำรากตะขาบเอาไว้พี่น้องครับ ทำรากตะขาบเอาไว้ก็ประมาณ สองสาม เดือนแหละนะถ้าจำไม่ผิดพี่น้อง <coughs> จำเดือนไม่ได้นะครับว่าปลูกไว้นานหรือยัง ก็จะใช้น้ำฉีดเอาพี่น้องวิธีเช็คเอาก็ใช้น้ำฉีดพี่น้องครับ ฉีดไล่ดู มีรากรอบต้นหรือยังนะครับสำหรับชวนชมรากตะขาบพี่น้อง <coughs> วันนี้ก็อยู่คนเดียวพี่น้องครับ หลานชายตัวเล็ก ก็ไป ตามที่หมอนัดพี่น้องครับก็ไปโรงพยาบาลนะครับ ก็คงจะไม่หนักหนาอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นพี่น้องนะครับ ตัวเล็กไม่สบายพี่น้องครับ <coughs> หมอนัดหมอนัด อยู่คนเดียวพี่น้องครับก็เลยเอาชวนชม <coughs> มาเช็ครากหน่อยพี่น้องนะครับ เช็ครากก็ใช้วิธี ใช้น้ำพี่น้องครับใช้น้ำฉีดเอาครับ เอาดินออก เอาดินหน้าเอาหน้าดินออกหน่อยพี่น้อง แล้วเราก็สายน้ำ ลากมานะครับเปิดน้ำฉีดใส่ไม่ต้องแรงนะครับพี่น้องครับไม่ต้องแรง เดี๋ยวมาดูกันพี่น้องครับ ประมาณนี้พี่น้องครับนี่ สองต้นพี่น้อง ทำไว้ทั้งหมดสามต้นครับสามต้น แต่อีกต้นหนึ่งมันมันยังไม่ได้พี่น้องนะครับเพราะว่าเป็นไม้สีครับ ฉีดน้ำใส่หน่อยพี่น้อง เดี๋ยวจะถอนขึ้นมาเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับถอนขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่ ก็พอได้พี่น้องครับพอได้อยู่ น้ำไล่ฉีดดูพี่น้องครับ เราจะได้รู้ว่ามันสวยไม่สวยพี่น้องนะครับจะแต่งรากได้หรือเปล่านะครับ ใช้ทรายพี่น้องใช้ทราย ในการปลูกรากตะขาบพี่น้องครับ นี่เลยครับพี่น้องครับ รากตะขาบพี่น้อง ชวนชมต้นนี้พี่น้องครับมันไม่ได้ใช้น้ำยา บี หนึ่ง พี่น้องนะครับ ผมไม่ได้ใช้ บี หนึ่ง รากไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่น้อง จะบอกว่าไม่สวยเลยก็ได้พี่น้องครับสำหรับชวนชมต้นนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะลองแต่งรากดูพี่น้องครับ ถ้ามันไม่สวยนะครับ ไม่ได้ดังใจอ่ะพี่น้องนะครับ ผมก็จะตัดใหม่พี่น้อง ตัดทำรากอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับชวนชมรากตะขาบ อย่างที่ผมบอกไปพี่น้องครับมันใช้เวลานิดนึงนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่จะทำชวนชมรากตะขาบ ต้องรอดูพี่น้องครับ จะต้องแต่งดูก่อนนะครับ จะใช้ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ จำเป็นที่จะต้องตัดใหม่พี่น้องตัดทิ้งเลยนะครับ แล้วเอาไปปลูกใหม่พี่น้องเริ่มใหม่อีกนะครับผม ต้นนี้เราไม่ได้ใช้น้ำยาช่วยพี่น้องนะครับ รากก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อีกต้นหนึ่ง ผมใช้น้ำยา บี หนึ่ง พี่น้องใช้ บี หนึ่ง ช่วยนะครับ ไปดูว่ามันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับอย่างที่ผมเคยบอกพี่น้องนะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับต้องมีนะครับในการทำรากตะขาบพี่น้อง ไม่งั้นรากมันมันจะไม่รอบพี่น้องรากมันจะไม่สวยนะครับนี่ ต่างกันนะครับพี่น้องครับมันต่างกัน การใช้ บี หนึ่ง กับไม่ใช้มันต่างกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูอีกหนึ่งต้นพี่น้องครับ ที่ผมใช้น้ำยา บี หนึ่ง นะครับเอาไปป้ายไว้ก่อนลงปลูกนะครับ ว่ารากเขาจะ ออกมาดีแค่ไหนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง อ่านี่เลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอีกหนึ่งต้นพี่น้อง ว่ารากเขาจะดีแค่ไหนนะครับพี่น้องครับระหว่างการใช้น้ำยา บี หนึ่ง เร่งรากและไม่ใช้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ชวนชมรากตะขาบที่ผมใช้น้ำยา บี หนึ่ง ไปป้ายไว้ เวลาเราจะเอาลงปลูกพี่น้อง รากเดินรอบดีพี่น้องครับเสียดายพี่น้องนะครับ รากเขายังไม่ยาวพี่น้องนะครับ รากยังไม่ยาว รากยังสั้นอยู่พี่น้องนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันแต่งได้พี่น้องมันแต่งได้ เดี๋ยวมาดูกันพี่น้องครับ สวยจริงไหมนะครับต้นนี้จะสวยจริงไหม นี่พี่น้องครับ จะเป็นเช่นไรพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ นี่ก็เป็นชวนชมอีกต้นหนึ่งพี่น้อง ที่ผมใช้น้ำยา บี หนึ่ง ช่วยนะครับ น้ำยาเร่งรากพี่น้องครับ รากเดินดีพี่น้อง รากรอบเลยนะครับ เสียอย่างเดียวผมถอนไวไปหน่อยพี่น้องนะครับ รากมันเดินรอบเลยนะครับข้อเสียคือผมถอนไวนะครับ เพราะเราจำไม่ได้พี่น้องนะครับ รากเขายังไม่ยาวพี่น้องครับรากเขาสวยมากนะครับเชิญชมต้นนี้พี่น้อง รากสวยมากพี่น้องครับ แต่ว่า ผมถอนไวไปนะครับรากยังไม่โตเท่าไหร่ นะครับ รากยังไม่โตรากยังไม่ยาวพอนะครับพี่น้องถ้าปล่อยไว้อีกสักสองเดือนพี่น้องครับ หรือเดือนกว่าๆนะครับนี่ อย่างสวยเลยพี่น้อง นะครับ ก็ไม่เป็นไรพี่น้องครับ ถ้ามันเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้องครับนี่ในเมื่อเราถอนขึ้นมาแล้วพี่น้อง เราก็ต้องเอามาแต่งรากเอานะครับ แต่งรากเพื่อลงปลูกใหม่พี่น้องนะครับ เอารากฝอยออกนะครับรากฝอยออก ในกรณีนี้ในกรณีนี้นะพี่น้องครับ เมื่อรากเขามารอบแบบนี้แต่ว่ายังเล็กอยู่นะครับ พี่น้องก็แค่ ตัดทิ้งไปหน่อยนะครับ ปลายรากก็ตัดทิ้งไป แล้วก็ เอารากฝอย ฝอยเส้นเล็กๆออกให้หมดเลยนะครับ ยังไม่ต้องไปแต่งรากพี่น้องนะครับเรายังไม่ต้องไปคิดว่า จะเอาไว้สิบเส้นหรือแปดเส้นหรือสิบสองเส้นประมาณนี้ยังไม่ต้องนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะไปแต่งอีกรอบหนึ่ง ให้เขาฟื้นตัวก่อนนะครับ เราจะเอาแค่รากฝอยเขาออกพี่น้อง นี่นะครับ เอาแค่รากฝอยออกก็พอพี่น้องครับ แล้วเราค่อยมา ต่อถอนขึ้นมาแต่งรากอีกรอบหนึ่งพี่น้องนะครับ แตกต่างกันมากนะครับพี่น้องครับ การทำรากตะขาบชวนชมนะครับ ระหว่างใช้น้ำยาเร่งรากกับไม่เร่งรากนะครับ อันนี้เวลาเราตัดเสร็จพี่น้องครับนี่เห็นไหมเวลาตัดเสร็จพี่น้อง เราก็เอา เอาแปรงหรือคู่กันไปจุ่มน้ำยาเร่งรากนะครับ เอามาป้าย ป้ายรอบเลยที่เราตัดแล้วป้ายรอบไว้เลยนะครับ มันก็จะออกมาแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ ส่วนที่ไม่ได้ใช้น้ำยา บี หนึ่ง ช่วยเลยนี่พี่น้องครับ อันนี้ปลูกนานแล้วนะน่าจะนานกว่าต้นนี้นะครับ รากเขา ไม่ค่อยจะสวยเลยพี่น้องนะครับรากไม่สวย รากก็ไม่รอบด้วยพี่น้องนะครับดูไม่สวย แต่ต้นนี้สวยมากพี่น้องนะครับ ก็ทั้งสองต้นนี้ก็จะเอาไว้ทำแฟนซีไม้สีเหมือนเดิมนะครับ กิ่งแบบนี้พี่น้องครับอันนี้เป็นอาราครับพี่น้อง ผมก็แค่เอามาแต่งเอาพี่น้องเอามาแต่ง แต่งกิ่งวางโครงสร้างเอานะครับ ต่างกันเลยพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่า วัสดุอุปกรณ์ในการปลูกต้องมีน้ำยาเร่งราก บี หนึ่ง นะครับ มันช่วยได้เยอะนะครับพี่น้องครับมันช่วยได้เยอะจริงๆ พี่น้องท่านไหนที่กำลังคิดจะทำรากตะขาบก็ ไปหามานะครับน้ำยาเร่งรากนะครับ เวลาเราตัด ตัดเสร็จแล้วเราจะได้เอามาป้าย ตรงที่เราตัดนะครับ แล้วค่อยเอาลงปลูกพี่น้องนะครับ ปลูกไว้สามเดือนพี่น้องครับสามเดือนนะครับ บางครั้งอาจจะต้องรอเวลาถึงสี่เดือนพี่น้อง กว่าจะได้รากตะขาบหนึ่งต้นนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องนะครับผมหลังจากที่ ล้างรากมาให้ดูนะครับ มาเทียบกัน ระหว่าง บี หนึ่ง กับไม่ไม่ไม่ใช้ บี หนึ่ง นะครับระหว่างชวนชมที่ใช้น้ำยาเร่งรากและไม่เร่งรากนะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้องนะครับผมแนะนำเลยพี่น้องครับ หาซื้อมาไว้เลยนะครับน้ำยา บี หนึ่ง จะดีกว่านะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องครับลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับนะลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ